รวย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 แม่สอนมารวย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  รวยรวยรวยแม่บอกว่าถ้าจะที่ให้พูดรวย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 
โอเคถ่ายแล้ว
ครับคุณว่าทรงผมรอวันนี้คุณจะรอดไหมครับ
รอดอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่เอากูขอเลี้ยงเลยผมรอด
บ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณว่าวันนี้ทรงผมรอคุณจะรอดไหมครับ
รอดอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้ดีมันแนบกับหัวไปเลยแล้วมัน
เฮ้ยขาวไง
ว่าไงอะ
รอดอยู่แล้ว
โอ้ชายคนนี้โดด ใช่มาพร้อมปั๊บ กลุ่มเดียวกันเลย ทำไมมันไม่มีผมไม่เสยแล้วอ่ะ
โดดเรียนเหรอ
ใช่ครับผมโดดเรียน พอดีวันนี้มี present เอกภพผมก็เลยบิดครูอนุรักษ์ <laughs> สไลด์เอกภพยังไม่ได้ทำ ข้อมูลยังไม่หา บีด แต่นนท์บีดไปแล้วนะนี่เลย นนท์บีดไป นี่เราจะไปหาชายสองคน
SP นุ
วันนี้เราจะไปหาชายสองคน ที่อยู่ เรายังไม่รู้จักเลยว่าเขาเป็นใครแต่ เดี๋ยวเรารู้จักกันเร็วๆนี้ รอครับชม ตัดคลิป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 เราว้าวว้าวว้าว
เก่งในดูมา
เพราะผมเจอแล้วเป้าหมายของเรา
อะไร
โดดเรียนกำลังนั่งเล่นยา3 คน นี่เหรอ เด็กโดดเรียน มีเวลาเหลือตั้งเยอะไม่ไปเรียนเดี๋ยวผมจะไปจับเขาวันนี้แหละ สาวคนทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ไม่มีครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรพี่มีอะไรในมือมีอะไรในมือมีอะไร
ครับพี่ไม่มีอะไรเลยบอกแล้วพี่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแบ่งให้พี่ด้วย
ไม่มีอ้าว แต่ให้กล้องนี้แต่ให้กล้องนี้
อย่าดมตราของไทย
ฮะ
อ้าวขโมยของกูไปแล้วไปเลย
ผมเจอตำแหน่งดีๆแล้วได้เวลาที่เราจะทำภารกิจอันทรงเกียรติ ไม่อยากรู้มากว่าในห้องนั้น เราจะไปโผล่หน้าเจอใคร
โดนปุ๊บมาดม
ลมแสงเย็นสบายค่อยๆพัด สิ่งรอบตัวกำลังทำให้ผมรู้สึก
เกย์
เกย์
ไอ้ผมรู้สึกเกย์ขึ้นมา
กลายเป็นเกย์ของแท
ต้นกล้ามึงเอา
้
กับกำแพงแล้วเหรอเนี่ยมึงเอากับผนังปูแล้วเหรอเนี่ย
ต้นกล้า
อันนี้ทำอะไรฮะ
กำลัง ดูพืชพันธุ์นานาครับ
เพิ่งเติมมาผมเพิ่งเติมมา
ดูสิครับมันสวยมากเลย
เราใจเด้ากำแพงดีกว่า
เฮ้ยมึงเคยดูคอนเทนต์ในไอจีมาที่มึงวะ น้องกล้าโทรหาแฟนเก่าน้องไหมครับถ้าน้องกล้าพี่ให้100 บาท
เออ
น้องจะซื้อของอะไรให้กับคนคนต่อไปดีครับ
เออ
นึกออกปะ
เออเคยเห็น น้องจะซื้อของอะไรให้คนต่อไปดีครับ
ตอบคำถามนี้ให้ได้แล้วพี่จะให้100 บาทนี่คือคำถามกับน้อง
เฮ้ย
แบตเตอรี่น้องตอนนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ครับอะไรเงี้ยมึงเคยวะ
เค
อยากทราบว่าเด็กปี
ยเต็ม TikTok เต็ม TikTok
2024 เรียนคณะอะไรกันบ้าง
ตลก
คณะตลก จุฬาแล้วเว้ย
จุฬาคณะตลก
ไอ้เหี้ย
จบแล้ว
หันษาศาสตร์
จบแล้วตลกเลย
หันษาศาสตร์
ตลกศาสตร์
หันษาศาสตร์
ตลกศาสตร์
แฟนตาซีศาสตร์สาขาการวิพากษ์แฟรี่
ตลกศาสตร์ตลกศาสตร์
สามารถเก็บ
งงศาสตร์
ได้ไหมพี่เดชอยู่ไหน
อืม
พี่เดชอยู่ไหนพี่เดช
ตลกศาสตร์นี่ไม่ใช่ชื่อวิชานะ
จับตูด
โอ้ยโดนจับตูดว่ะ
อยู่หาดิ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 
มันจับตูดตากล้อง
พี่เดช
โอ้ย
พี่เดช
เขินนะเนี่ย
พี่เดช yes พี่เดช
คลิปไอคิวตอนเช้าเหรอนี่เหรอ
เก็บ
ใช่มันยังไม่มามันยังไม่มา
พี่เดช จบปูต้นขา หล่อใช่ไหมล่ะ พูดถูกแล้วล่ะ
อุ้ย
นี่แพนกล้องหนีเลยกันก็
พอเซเลบอะ
ทำไมตอนนี้บรรยากาศมันดีเสียจริงเลย เห็นตอนที่ผมได้พบเธอครั้งแรก
ใครวะ
ใครกัน
เจอใครอ่ะ
ใครกัน
คุยกับใครเนี่ย
ทักษะการวันนั้นแหละ
ไหนไหนเราหลักการอนุมานนึกถึงที่เราเด็ก
พัฒนาโวหาร
เรียนภาษาตั้งใจเรียนในห้องมา
ลำจีบพี่เราเด็ก สมมติอ่ะฮิโรเดะนั่งไหนฮิโรเดะนั่งไหนฮิโรเดะจัง ไหนลำจีบฮิโรเดะ
จบปู
เอา
เจอกันครั้งแรกก็จบพุงเลยเหรอคะ
เร็วเร็วเร็ว
คุณพี่คะคุณพี่มึงขำสิคะ
ผมจะ ผม เจอครั้งแรก อยากจบปุ๊บต้นกล้า งืบอ่ะ
เร็วเร็วโชว์ จุดแรกทำให้เขาประทับใจ
แถวนี้มีร้านอาหารอะไรอร่อยกินที่ไหมครับ
ไม่รู้เลยค่ะ
พอดีผมไม่เคยมาที่นี่บ่อยๆ พอดีจะชวนคุณไป กินอาหารอะไรอร่อยแถวนี้
ขอตั้งกันนี้
กินอะไรคะกินอะไรอ่ะกินอะไรดี
ส้มตำไก่ย่าง ถึงยัดต่อ
กินส้มตำไก่ย่างไหมเร็ว
อยากกินค่ะอยากกินแต่ว่าแพ้มะละกอ
แพ้มะละกอ เราจะแพ้ปลาร้า
What the fuck bro ไอ้เหี้ยเขามีแต่
ไปเร็ว
แพ้
สามที่ไม่ได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
เขามีแต่แพ้ผม
เปลี่ยนที่เร็ว
แพ้ผงชูรสแพ้ปลาร้า กูแพ้มะละกอกูจะกินส้มตำมึงแพ้มะละกอ
เปลี่ยนที่เร็วเปลี่ยนที่
แต่จริงๆผมก็แพ้ปลาร้าเหมือนกัน สงสัยเราจะเข้ากันได้
เอาเร็วที่ไหนที่ไหนเร็ว
เราไปเดินเล่นกัน
เดินที่ไหนอ่ะ
คนสวย
อุ้ยมีชมด้วยอุ้ย
ยืนถ่ายตัดคลิปตัดคลิปไปถ่ายจังหวะเดินตรงนี้โลกเป็นโลก
ฮะ ลบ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  แดดแรง ไปก่อน
พี่มึงกางร่มยังไงไม่กันเลย
เดินอยู่
มึงให้มึงผู้ชายถือดิ
โอ้ยเดลซีนอ่ะ
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้
จิกกันจิกกันแดดมันแรง แสงแดดมันแยงตา
แต่ถ้าคุณมองมา
แต่สายตาที่เธอส่งมามันแยงใจ
มันแยงใจเออ
เออ
เอากันตรงนี้เลยไหม
ที่ร่มๆก็มีนะพี่ที่ร่มๆก็มีนะ
เราไปที่โรงดีกว่าค่ะ
โคตรกากอ่ะโคตรกากอ่ะกากจริงกากจริง
เราไป เราไปเดินไปไหนดีคะ
ว่า
สิ่งเราต้องการคือไมค์บูม
มาคุณไปที่ที่ทำให้คุณ
พูดให้มันดังๆหน่อย
โรงแรม
เราไปโรงแรมเลยเหรอคะ เรารู้จักกันแค่ 2 นาทีที่แล้วนะคะ
สถาน ที่ทำให้คุณมีความโรงแรมเราจะไปโรงแรมกันบราวินเนอร์ ได้ละ
มึง13 นาทีเอง
คุณลุง
ไม่ใจฉัน
สงสัยผมจะลืมคนเก่า
ไอ้คิวคิวเอาดิโอ้
นะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วันนี้เราติดตามคดีฆาตกรรมฮะตำรวจจะจับฆาตกรต่อเนื่อง ฆาตกรต่อเนื่องเราอยู่ที่เขา
คุณตำรวจ
ตำรวจ
คุณตำรวจอย่า
ตำรวจครับ
คุณตำรวจอย่าผมเสียว
จบแล้วนี่มีคดีฆาตกรรมต่อเนื่องข่มขืนตำรวจ
ลากเข้าไปในมุมนั้นลากเข้าไปในมุมนั้น
คุณตำรวจครับผมเสียว
ลากเข้ามุมนั้นเลย
คุณตำรวจอย่า คุณตำรวจ คุณตำรวจอย่าครับคุณตำรวจ
สลบสลบสลบ
คุณตำรวจอย่า
เจเจ
สลบสลบ
เราเข้าไปใน
คุณตำรวจอย่า
ไขคดีไขคดีมีคนมาไขคดี
แต่คดี
ไขคดีสลบสลบโดนยาสลบโดนยาสลบ
แต่คดี เฮ้ย หลบกูจะเข้า
เอาไอ้สัส
ตอนทางนี้
เรามีคนไขคดี
คดี ไขประตูห้างอะไรปะตอนไขคดีอ่ะ
ดูดูดูกูโดนสลบอ่ะ กากเกินไปว่าวินเนอร์ พอเธอพอแล้วพอเธอพอ
พอได้แล้ว
แล้ว ชนะแล้ว